สวัสดีครับผมเมื่อนี้ อากาศหนาวหนาว ลมเย็นเย็นไวๆครับผม ลมพัดนะครับเนาะยอดเขาแล้วครับ เริ่มหนาวแล้วอากาศเริ่มเย็น ปลากะจังบาเลยครับ เริ่มลงตรงน้ำให้นากะ ไหลค่อยแล้วครับบานี้ ปลาคอหน่อยก็เริ่มสวบไปเลยครับผม ผมเลยได้มาใส่เบ็ดแล้วครับ เงี้ยเขียดครับผม นะครับเนาะเงี้ยเขียด ใส่ไว้อยู่สิบหลังครับผม ฮะสิได้ปนเศร้าบ่ เนาะครับเนาะ ฮะได้ปนเศร้า โอ้ย หลังนี่ไหม เกี่ยวหุ่นดีๆเลยครับผม อ๋อบ่ติดใจ ครับผม หลังต่อไปโอ้ หลังนี้ดินเลยครับว่าหันผมเห็นนะ โหน ไงเลย อ๋อเห็ดจังไดล่ะ นี่ ปลดมาแล้วครับผม ใช่ล่ะ อ๋อ นี่ครับตัวนี้ครับผม โอ้ กำเต็มมือเลยครับผม ป๊าดโถ่ ได้ปนแล้วครับมื้อเช้านี่ยามเช้านี่ ไว้นี่ซะก่อนนะครับเนาะ ครับได้หลังที่สองครับผม เทกหลังที่สอง มาเบิ่งหลังที่สามครับ หลังที่สาม หลังที่สามเกี่ยวมุนเละๆกันครับผม โอ้โอ้โอ้ มีดินครับผม เอา หลังที่สามนี่เห็นโตแล้ว ปลาคอกันครับผม อ๋อ มานแล้วครับมือนี่ ปลาคอไงครับผม กินเงี้ยเขียด ใส่ไป ยี่นี่สิบหลังครับผม มานแล้วครับมือนี่ เบื้องหลังที่ต่อไปครับผม หลังต่อไป เฮ้ยหลังนี่ เงี้ยหล่อนครับผม อืม เงี้ยหล่อน หลังนี้ หลังนี้มีเขียดด้วยครับ <coughs> นี่ครับผมเขียดตะนะ นะครับเนาะ ครับผม หลังนี้โอ้ หลังนี้ดีดขึ้นมาพี่ครับผม เบ็ดเนี่ยเขียดหายขึ้นกัน เบื้องหลังนี่กันนะ หลังนี้เป็นไงโอ้หลังนี้ก็ดีดครับผม เพียเบ็ด เหลืออีกสามหลัง หลังนี้ก็เหี้ยหายครับผม หลังนี้ เป็นหวกเด้ครับผม เหี้ยยังครับผมนี่หวกเป็นหวก หลังนี่กะ เงี้ยยังครับหลังสุดท้ายล่ะหวกคือกันครับผม ครับครับ ให้เบิ้ง ผลงานเขาครับผม ผลแล้วครับ บัว งามๆครับผม หนองน้ำเนาะครับเนาะ บัวผลแล้วครับกลางหนอง ครับผมครับผลงานก็ได้ สองแต้ม นะครับเดี๋ยวไปเก็บครับผม นี่ แต้มน้อยฮะ แต้มใหญ่ครับผม พอได้ปนครับมือนี่ สิบหลังครับผม สุดยอดเดี๋ยวไปใช้ถังให้เบิ่งครับ สิบหลังพอได้ปนครับ โอ้ ทางน้ำไหลนะครับเนาะ เบิ่งห่มดีๆนะครับผม ให้ปนกินเสาแล้วครับ เอาครับผม แค่นี้มื้อนี้ก็ต้องขอ อำลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ